ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ เรามาลองเป็นตัวหม่าล่าเนาะ เป็นหนวดหมึกหม่าล่านะคะ ก็จะมีสองรสชาติ ก็จะมีเป็นบาร์บีคิว แล้วก็เป็นอันนี้เป็นรสหม่าล่าค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าเผ็ดและชาแค่ไหน อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวค่ะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ตัวนี้สินค้ามีอายุการเก็บรักษาอยู่ที่ สิบ เดือนนะคะ สินค้าวันผลิตดูได้นะคะ แล้วก็นับจากวันผลิตไปอีก สิบ เดือนค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่ได้เป็นรูปปลาหนวดปลาหมึกนะคะ จะไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมาค่ะ คำแรกที่กินเข้าไปคือกลิ่นหม่าล่าขึ้นมาเลยค่ะ จะมีความเค็มนิดนึง แล้วก็เผ็ดแต่ไม่มากค่ะ กรุบๆค่ะ หอม ตัวนี้หอมมาก แล้วก็เด็กกินได้นะคะ อันนี้ รสหม่าล่าเนาะ ดูแล้วน่าจะเผ็ดเลยอะ เพราะว่าเป็นซองสีแดง เสียดาย นี่ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เผ็ดค่ะ ตัวนี้จะเผ็ดกว่าตัวนี้เยอะเลย บอกได้คำเดียวว่าลิ้นชานะคะ แต่อร่อยเลยอะ หอม อร่อย เผ็ด หอมแต่เผ็ดน้อยค่ะ เด็กกินได้ อันนี้จะเผ็ดเยอะกว่าแล้วก็ชาเยอะกว่าค่ะ อันนี้ลืมดู อันนี้อยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะ ต่อหนึ่งซองนะคะ